สวัสดีครับผมแมงทัพู ชาแนลนะครับว่าได้ยินข่าวนะครับว่าจีซอนเสียชีวิตนะฮะ FC แล้วครับทุกคนต่างตกใจนะฮะ FC เนาะ เราก็มาพิสูจน์กันนะครับ FC นะว่าจีซอนนะครับเขาเสียชีวิตจริงหรือเปล่าเมื่อวานเมื่อคืนและหลายคนก็ถามเหมือนกันพี่แดงก็ถามผมนะฮะว่าจีซอนเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะหลังจากเมื่อคืนนะฮะได้พอเกินๆนะครับโทรมานะครับผมโทรไปหานะครับ ตอนเช้านะครับจีซอนนะครับเขาก็ว่าเป็นอะไรนะครับหลังจากที่ได้ยินข่าวมาว่า เขาเสียนะครับ ต้นเหตุที่แท้จริงก็คือเขาผิดหวังจากความรักนะ FC นะฮะ
อืม
แบบว่า ยังไงอ่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาน่ะจะกำลังจะผูกคออยู่แล้วนะครับเพราะ แต่ว่าพ่อเขามาห้ามไว้ทันนะ FC ก็เป็นประมาณนี้เราจะโทรไปหาจีซอนเลยนะครับว่า ตอนนี้จีซอนทำอะไรอยู่ เป็นอย่างไรบ้างนะครับเนาะ FC เราไปโทรหากันเลยนะฮะ FC เนาะ นะขอดูเบอร์ก่อนนะฮะ FC นี่ขึ้นไลฟ์สดอยู่นะฮะขึ้นออนอยู่นะฮะ FC โทรไปแล้วนะครับ นะฮะ นี่ครับโทรติดด้วยนะฮะเนาะ จีซอนะครับนะเสกสรรนครนะ
เสียงก็จะไม่รับ
รับไหมเนาะนะฮะ FC รับไหม ฮัลโหลสวัสดีครับ
ลูกค้าอยากได้แม่
ฮัลโหลครับ
ขอโทษขออภัยแม่แม่ทุกคนนะคะ อยากได้
อะไร
ไม่รู้
เหรอ
ฮัลโหลสวัสดีครับนะได้ยินเสียงแล้วนะฮะ ทำอะไรอยู่
เหรอ
ฮัลโหล
อยู่บ้านนี่ละอยู่บ้านนี่ละ
ทำอะไรอยู่กินข้าวยัง
เราตรวจผลโควิดอยู่
รอตรวจผลโควิดนะครับ
อ๋อตรวจเป็นโควิด
แล้ว ได้ยินข่าวเมื่อวานนี้ไหม
ดูอยู่
ดูอยู่ว่าเป็นอย่างไรความรู้สึกนะฮะพอได้ยินข่าวแล้ว
<laughs> ใครจะตายเพราะโควิดกับโรคปอดนี่แหละ
อ่าฮะ
ใครจะตายจริงๆอ่ะ
ก็ เอาสรุปเมื่อวานนี้เกิดเรื่องแบบไหนนะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
บอกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เป็นความลับ
ฮะ
เป็นความลับ
เป็นความลับบอกผมไม่ได้เหรอ นายโทรมาเล่าให้ฟังว่า คุณโทรมาแล้วฟังให้ฟังว่าคุณกำลังจะฆ่าตัวตายแล้วพ่อดึงไว้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ่า
ยายเป็นคนดึงไว้ไม่ให้ฆ่าตัวตาย
อ่า อ่าฮะ แล้วยังไงต่อ
ถ้าดึงไม่ทันนี่ก็อาจจะตายก็ได้เพราะว่า เครียดเรื่องโควิดด้วย
นะฮะอ๋อ ไม่เป็นไรโควิดน่ะรักษาหายได้นะครับแต่ชีวิตคนน่ะรักษาหายไปแล้วกลับมาไม่ได้นะ แล้วเรื่องความรักล่ะเป็นยังไงบ้าง กลับมาคืนดีกันแล้วเหรอ
ไปนะ ก็รอผลตรวจโควิดอยู่ ผลตรวจโควิดยังไม่ทันปรากฏอยู่
นะฮะไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักกลับมาคืนดีกันหรือยัง
ก็แต่ก่อนก็เคยมีแฟนนะแต่ว่าอกหักคือเขาไม่มีแฟนใหม่นะ
อ่าฮะ อ่า อืม แล้วคิดจะฆ่าตัวตายเพราะเรื่องนี้เหรอหรือว่าเครียดเรื่องต่างๆด้วย
คิดเรื่องต่างๆด้วย
มีอะไรบ้างที่เครียดน่ะ
ก็หลายเรื่องอยู่
มีอะไรบ้าง
เรื่องนี้กยศ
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 อะไรอีก
เรื่องหนี้สินนี่แหละ
หนี้สินนะฮะ ก็ นะ เรื่องความรักก็มีเรื่องกยศก็มีแล้วก็เรื่องโควิดก็มีนะครับหลายเรื่องใน FC เนาะ นะครับเนาะ
แล้วก็
เรื่องอะไร
แม่ท่านก็เสียแล้วแม่ท่านก็เสียแล้วแล้วก็
อะ อะ
น้องก็ติดโควิดน้อง
น้องก็ติดโควิดใครแม่ท่านก็เสียใครแม่ใครนะฮะ
แม่ผมครับ
อ๋อแม่จีซอนก็เสียนานยังครับเนี่ย
ก็นานแล้วล่ะ
เนาะ ก็คิดถึงเนาะคิดถึงแม่ใช่ไหมนี้ใช่ไหม
ตาก็เสียแล้วตา
ตาเสียตอนไหนอ่ะ
แล้วก็ญาติฝ่ายทางตาก็เสียอีก
โอ้เสียเยอะจังนะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วน่ะ
ก็สรุปว่าตอนนี้อยู่กับใครตอนนี้น่ะ
คือว่าผมไม่อยากมีชีวิตต่อนะคือว่าผมท้อถอยมากเลย
อ๋อ ใจเย็นๆสู้ๆเราค่อยๆคิดค่อยๆหาวิธีทำนะ
แถมเรื่องหนี้ก็ยังสออีกเขาจะดำเนินคดีกับผมนะเขาโทรมาตั้งแต่ เดือนธันวาแล้วล่ะปีที่แล้ว
อือฮึ อ่า
ให้ผมครบกำหนดการชำระหนี้นะ
อ่าฮะ
ผมเลยคิดฆ่าตัวตายอ่ะ
ก็เอาอย่างนี้นะครับ ใช้ทยอยใช้เดือนละ500หรือว่าเดือนละ1,000ก็ได้นี่
ครับพอดีผมก็ ตกงานด้วยครับ ผมว่าจะเล่นการเมืองอยู่เพราะว่าผมก็จบด้านรัฐศาสตร์นี่นะ
เราก็ต้องขยัน นะครับเอาอย่างเนี้ยเอาขยันทำ YouTube ของตัวเองให้ดีที่สุดนะ ขยันทำ YouTube นะฮะขยันไลฟ์สดขยันถ่ายคลิปนะฮะเนาะ
ครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นทุกอย่างมันมีทางแก้ไขปัญหานะอย่าคิดสั้นอีกอย่าคิดอะไรต่างๆนะ
ผมยังไม่ทันตายครับ
ฮะ
ผมยังไม่ทันตายนะครับเพราะว่าผมการันตีว่าผมยังไม่ทันเสียชีวิตนะครับ
โอเคฝากบอกอะไร FC หน่อยว่ายืนยันนะครับยืนยันตัวเองว่ายังไม่ตายหน่อยฝากอะไรบอก FC บ้าง
FC ครับพอดีผม ขอยืนยันว่าผมยังไม่ทันเสียชีวิตครับ แต่หมอสันนิษฐานว่าผมติดโควิดครับ
อ่าฮะ นะครับผมเนาะ แล้วกินข้าวกินอะไรยังครับ
ผมเป็นกลุ่มเสี่ยงครับ
อยู่กลุ่มเสี่ยงนะฮะ
ยังเลย
กิน
กักตัว14 วันครับตอนนี้ครับ
กักตัว 14 วันนะครับเขาจะแยกเป็นสัดส่วนใช่ไหม
ครับผม
นะฮะรอให้หายก่อนแล้วค่อยมากกอกนะ
ครับผม
นะฮะแล้วก็ทุกอย่างมีแค่
ก็
แก้ไขปัญหาได้
ผมก็เครียดอยู่นะว่าทำไมน้องผมต้องติดโควิดด้วย
นะครับ
คนใกล้ตัวด้วย
โอเค
ครับผมก็มาเป็นกลุ่มเสี่ยงครับนะครับเนาะ
ครับผม โอเคจีซอน
แค่นี้นะครับเนาะ
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวจีซอนฝากอะไร FC หน่อยนะครับฝากถึงยืนยัน FC หนึ่งอีกครั้งแล้วก็เข้าไปกดติดตามเข้าไปดูไลฟ์สดทุกครั้งอย่างนี้ใช่ไหมโอเคฝากบอกอย่างนี้หน่อย
ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับคือให้ผมมีรายได้ครับไป เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองครับแล้วก็ หนี้กยศให้หมดไปครับ
คิดถึง FC ไหมคิดถึง FC ทุกท่านไหมคิดถึง คนในกกอกไหมอย่างนี้นะ
คิดถึง FC ครับคิดถึง FC ทุกท่านครับ
นะฮะ โอเคครับกำลังตรวจโควิดอยู่เนาะตอนเนี้ย
ก็ผลตรวจยังไม่ทันมาเลยครับ
อ๋อ
ต้องรออีกประมาณ14 วันครับ
อ๋อรออีกประมาณ14 วันนะ
น้องเป็นโอไบคอนครับน้องผมครับ
โอเคโอเคนะฮะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเคแค่นี้ก่อนนะ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากครับที่สัมภาษณ์ผมครับ
ครับผม ครับผม สรุปนะ FC นะฮะ แมงจีชอนชาแนลก็นะครับเครียดหลายๆเรื่องนะฮะแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่นะ FC เนาะ วันนี้เขาก็อะไรไปตรวจโควิดนะครับเนาะทำกิจกรรม ตรวจโควิดอยู่ฮะแยกสัดส่วนนะครับของคนที่โควิดฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้เท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยฮะขอบคุณมากครับผม